สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัด หน้าที่ สามสิบหก ข้อที่ สี่ คำชี้แจง สร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดและแสดงวิธีทำ ข้อที่ หนึ่ง วงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นสี่พัน วงเล็บปิด บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ในข้อนี้นะคะ ไม่จำเป็นว่านักเรียนจะต้องแต่งโจทย์ตามคุณครูนะคะ นักเรียนสามารถแต่งโจทย์ให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดได้เลยค่ะ ในที่นี้คุณครูขอเฉลยจากแบบฝึกหัดนะคะ โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง คิดค่าใช้จ่ายต่อปีของนักเรียน แบ่งเป็นค่าบำรุงการศึกษา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ค่าอาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และค่าเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท นักเรียนต้องเสียค่าใช้จ่ายต่อปีเป็นเงินกี่บาท การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา จากโจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนสร้างบาร์โมเดลแท่งแรก แสดงค่าบำรุงการศึกษาจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท หลังจากนั้นให้นักเรียนสร้างบาร์โมเดลต่อจากบาร์โมเดลแท่งแรก แสดงค่าอาหารจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และให้นักเรียนเขียนบาร์โมเดลแท่งที่สาม แสดงจำนวนเงินค่าเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท โดยให้นักเรียนนำจำนวนเงินทั้งสามส่วนมารวมกันค่ะ การแก้ปัญหา ประโยชน์สัญลักษณ์ในข้อนี้คือ วงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นสี่พัน วงเล็บปิด บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ ค่าบำรุงการศึกษา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ค่าอาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท รวมเงินค่าบำรุงการศึกษาและค่าอาหาร สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ค่าเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ตอบ นักเรียนต้องเสียค่าใช้จ่ายต่อปีเป็นเงิน สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย มากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน และมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ดังนั้น สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ประจำวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ เล่มสีม่วง หน้าที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ข้อที่สอง วงเล็บเปิด สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสาม บวก เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วงเล็บปิด บวก แปดพันสามร้อยสิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ให้นักเรียนเขียนโจทย์ปัญหาให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ หลังจากนั้นให้นักเรียนวางแผนแก้โจทย์ปัญหา แก้ปัญหาโดยการเขียนประโยคสัญลักษณ์ แสดงวิธีการหาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ ตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหา จากโจทย์กำหนดประโยคสัญลักษณ์ว่า วงเล็บเปิด สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสาม บวก เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วงเล็บปิด บวก แปดพันสามร้อยสิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ในข้อนี้ให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดนะคะ โดยในที่นี้คุณครูขอยกตัวอย่างโจทย์ปัญหาการบวกดังนี้ค่ะ บริษัททัวร์แห่งหนึ่ง นับจำนวนบัตรค่าโดยสารที่ขายในช่วงวันหยุดได้ดังนี้ วันศุกร์ขายบัตรค่าโดยสารได้ สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสาม ใบ วันเสาร์ขายได้มากกว่าวันศุกร์ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใบ และวันอาทิตย์ขายได้มากกว่าวันเสาร์ แปดพันสามร้อยสิบสี่ ใบ บริษัททัวร์ขายบัตรในวันอาทิตย์ได้กี่ใบ แนวคิดในการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา จากโจทย์ที่กำหนดให้ กรมประมงปล่อยพันธุ์ปลาสวายจำนวน สองหมื่นสามร้อย ตัว ปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนมากกว่าปลาสวายอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย ตัว ดังนั้นแท่งบาร์โมเดลของปลาตะเพียนจึงต้องมีความยาวมากกว่าปลาสวายค่ะ ปล่อยพันธุ์ปลานิลมากกว่าพันธุ์ปลาตะเพียนอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย ตัว ดังนั้นแท่งบาร์โมเดลของพันธุ์ปลานิลจะต้องมีความยาวมากกว่าพันธุ์ปลาตะเพียนค่ะ แนวคิดในการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา วันศุกร์ ขายบัตรค่าโดยสารได้ สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสาม ใบ วันเสาร์ ขายบัตรค่าโดยสารได้มากกว่าวันศุกร์ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใบ วันอาทิตย์ ขายบัตรค่าโดยสารได้มากกว่าวันเสาร์ แปดพันสามร้อยสิบสี่ ใบ ดังนั้น ขายบัตรค่าโดยสารในวันอาทิตย์ ให้นักเรียนศึกษาตัวอย่างจากแท่งบาร์โมเดลสีแดงเลยนะคะ